สวัสดีค่ะ รับชมข่าวต้นชั่วโมง NBT ช่วงเวลา 15 นาฬิกาค่ะ รัฐบาลขอเชิญร่วมบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวที่ประเทศเนปาล ชื่อบัญชีหัวใจไทยส่งไปเนปาล เลขที่บัญชี 067-0-10330-6 ธนาคารกรุงไทยสาขาทำเนียบรัฐบาลค่ะ ต่อกันที่ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4 นะคะก็ได้กำชับให้จังหวัดตามแนวชายแดนติดแม่น้ำโขงกวาดล้างยาเสพติดอย่างเข้มงวด โดยล่าสุดค่ะสามารถจับยาบ้าได้กว่า 1,500,000 เม็ด พลตำรวจโทบุญเลิศใจประดิษฐ์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4 ร่วมกับตำรวจภูธรจังหวัดหนองคายตำรวจตรวจคนเข้าเมืองและหน่วยงานหน่วยรักษาความสงบตามลำน้ำโขงแถลงผลการจับกุมนายคือวันชัยชนะวงศ์ชาวเชียงรายพร้อมยาบ้ากว่า 1,500,000 เม็ดและรถกระบะหมายเลขทะเบียน 1 ทพน 4899 กรุงเทพมหานครหลังจากถูกจับกุมได้ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งใกล้โรงเรียนอู่ต่อเรือตำบลมีชัยอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคมที่ผ่านมาแต่ขณะนี้เจ้าหน้าที่จับกุมผู้ร่วมขบวนการได้หลบหนี1คนจากการสอบสวนผู้ต้องหาสารภาพว่าได้รับการว่าจ้างขนยาบ้าดังกล่าวจากประเทศเพื่อนบ้านส่งเข้ากรุงเทพแต่ถูกจับกุมเสียก่อนทางด้านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4 กล่าวว่าได้กำชับให้จังหวัดชายแดนที่อยู่ติดแม่น้ำโขงเข้มงวดในการกวาดล้างยาเสพติดโดยตั้งจุดตรวจจุดสกัดเนื่องจากชายแดนด้านภาคเหนือทำการกวาดล้างอย่างเข้มงวดขบวนการค้ายาบ้าจึงเปลี่ยนเส้นทางลำเลียงมาใช้พื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือแทน เจ้าหน้าที่พบชาวโรฮิงญา 26 คนบนเทือกเขาแก้วจังหวัดสงขลาในสภาพหิวโซเพราะพลัดหลงอยู่ในป่าถึง 14 วัน ความคืบหน้าการค้นหากลุ่มชาวโรฮิงญาลักลอบเข้าเมืองบนเทือกเขาแก้วเขตรอยต่ออำเภอหาดใหญ่กับอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาล่าสุดเจ้าหน้าที่พบเพิ่มเติมอีก 26 คนขณะเดินอยู่ในสวนยางในพื้นที่บ้านนาควรหมู่ที่ 2 ตำบลฉลุงอำเภอหาดใหญ่ซึ่งมีทั้งผู้ชายผู้หญิงและเด็กโดยทั้งหมดอยู่ในสภาพที่หิวโซมีเพียงเม็ดมะขามสำหรับดำรงชีพเท่านั้นขณะที่หลายคนมีบาดแผลที่เท้าและตามตัวเนื่องจากเดินลุยป่า จากการสอบถามทราบว่าเป็นชาวโรฮิงญาที่เดินทางข้ามแดนไปยังประเทศมาเลเซียแต่ถูกนายหน้าลอยแพและเดินพลัดหลงอยู่ในป่าถึง 14 วันเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้นำไปพักไว้ที่มัสยิดบ้านนาควรเป็นการชั่วคราวก่อนที่จะส่งตัวไปยังอำเภอหาดใหญ่เพื่อคัดแยกและให้การช่วยเหลือต่อไป ปิดท้ายที่ข่าวต่างประเทศนะคะกลุ่มสตรีชาวบุรุนดีออกมาแสดงพลังทางการเมืองในการต่อต้านผู้นำประเทศที่หวังจะลงชิงชัยการเลือกตั้งประธานาธิบดีเพียงเพื่ออยู่ในอำนาจต่อไปเป็นสมัยที่ 3กลุ่มสตรีบุรุนดีได้จัดการชุมนุมทางการเมืองในกรุงบูจุมบูราซึ่งเป็นเมืองหลวงเพื่อแสดงพลังต่อต้านประธานาธิบดีปีแยร์ อึงกุรุนซีซ่าที่ลงชิงชัยการเลือกตั้งประธานาธิบดีสมัยหน้าซึ่งเป็นสมัยที่ 3 โดยเห็นว่าเป็นการกระทำที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญที่ระบุให้อยู่ในตำแหน่งได้เพียง2สมัยแต่นายอึงกุรุนซีซ่าเห็นต่างโดยชี้ว่าการอยู่ในตำแหน่งสมัยแรกของเขาไม่ได้มาจากการเลือกตั้งโดยประชาชนจากความเห็นต่างดังกล่าวนะคะทำให้ประชาชนทั้งสองฝ่ายออกมาก่อจลาจลในประเทศจนทำให้เกิดปัญหาคลื่นผู้ลี้ภัยไปยังรวันดาขณะที่การจลาจลก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเป็น 20 คนแล้ว และกลับมาติดตามข่าวต้นชั่วโมงได้อีกครั้งในเวลา 16 นาฬิกาสำหรับช่วงนี้สวัสดีค่ะ
รัฐบาลขอเชิญชวนพี่น้องชาวไทยร่วมส่งน้ำใจไมตรีสู่พี่น้องชาวเนปาลผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวโดยสามารถบริจาคเงินผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทยสาขาทำเนียบรัฐบาลชื่อบัญชีหัวใจไทยส่งไปเนปาลบัญชีเลขที่ 067-0-10330-6 หรือร่วมบริจาคสิ่งของได้ที่ศูนย์ดำรงธรรมกระทรวงมหาดไทยทุกจังหวัดทั่วประเทศ